สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็อาจจะสังเกตเห็นว่าเราใส่เสื้อตัวนี้แบบหลายคลิปมากๆเลยนะ ก็คือว่าเราอัด3คลิปแล้วนะคะ วันนี้วันเดียวนะ ก็คืออยากจะอัดไว้แบบทยอยลงเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่ขาดช่วงนะคะ เหมือนที่ทำมา <laughs> โอเค ตอนนี้คือเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วรู้ไหม คือตอนนี้เป็นเวลา 23:59 น. <laughs> ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะ คือยังไม่นอนนะ เพราะว่าไม่ง่วงนะคะ แล้วก็แบบอยากมาอัดคลิปด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมารับคำท้ากันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพันเล่นแท็กค่ะ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ดูตามชื่อคลิปเอาละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารับคำท้ากัน 3 แท็กเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ โอเค แท็กแรกรับคำท้ามาจากน้องดาด้านะคะ นี่ ชื่อไลน์นะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ ดาด้านะคะ ชื่อแท็กว่า Smorry Squishy Tag นะคะ Smorry ด้วยนะ รอเรือนะคะ Smorry Squishy Tag นี่เลย มีคำถามทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกัน ลืมบอก CR ค่ะ นี่ CR คือ Dada underscore นุชนภานะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อที่ 1 กันเลย แรกนะคะ ถาม ไม่ใช่ถาม สกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S นะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็นทะเดเป็นเชอร์เบตเหมียวเหมียวนะคะ จริงๆมันเหมียวเหมียวเชอร์เบตใช่ปะแต่ว่าตัว S มันเด่นดีตรงนี้ slow มาก
สองนะคะสกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็นนี่อาโอยาม่าโตเกียวสกูชี่นะคะ นี่นะ ตรงนี้ ก็เป็นปังแผ่นไอบลูมนะคะ slow มากเลยนะตัวนี้ มองไม่ค่อยเห็นอะไม่โฟกัสอีก โอ้ my god นี่
3ค่ะ สกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว M นะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็นมิลกี้นะคะ เป็นอิมิโกะมิลกี้นี่ เป็นมิลกี้ตรงนี้ slow มาก slow มากๆเลยนะ ตัวนี้น่ารักด้วยนะคะ สกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว O นะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็นโอลิเกอร์พายนะคะ นี่เลย แสงจ้ามาก เป็นโอลิเกอร์นะ ชิ้นนี้ slow มากอะ คือแบบหอมมากๆด้วย แล้วแบบว่า slow มาก นุ่มมาก ที่ 5 นะคะ สกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว R นะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็นตะแล Rabbit นะคะ เป็นมัชเมลโล่ Rabbit Slow มากเลยเนาะ นิ่มมากๆ เป็นของคิบุนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ สกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว Y นะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็นนี่ Yummy Bear Mini Ice Cream นะคะ ก็คือเขาให้แบบเรียงลำดับเป็นคำว่า Smally นะคะ slow มาก
เจ็ดนะคะ คิดยังไงถึงสะสมสกุชี่ เพราะว่าเราคิดว่ามันน่ารักแล้วก็แบบมีหลายอย่างมีหลากหลายให้สะสมให้แบบบีบบีบแล้วมันก็แบบมีกลิ่นหอมอะไรอย่างงี้คือมันน่ารักอะชอบส่วนตัวด้วยนะคะ
8 สกูชี่ที่กลิ่นหอมที่สุดนะคะ ตอนนี้ของเราก็คือตะเดเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของโอลิเกอร์นะคะ คือแบบ นางหอมมาก คือตัวนี้หอมที่สุดนะสำหรับเราตอนนี้นะคะ slow มากเลยดูสิ แล้วแบบว่ากลิ่นหอมมากอะตัวนี้แบบว่า favorite สุดๆ ข้อที่ 9 นะคะ สกูชี่ที่เหมือนขนมปังนะคะ เราก็ได้เลือกมาเป็น นี่ก็คือมันเป็นขนมปังซิกแพคนะ คือมันเหมือนมาก แล้วแบบด้วย texture ด้วยสีด้วยกลิ่นด้วยความสัมผัสที่นุ่มนวล คือใช่เลยขนมปังนะคะ อาจจะเห็นเสียงแปลกๆ เพราะว่ามันดึกแล้วนะ แล้วแบบ เริ่มง่วงนอน แต่ก็ยังไม่หลับ นี่เหมือนมากขนมปัง
ข้อที่ 10 นะคะสกุชี่ที่เหมือนของกินที่เราชอบนะคะ ก็เราชอบเรากินได้หมดทุกอย่างเลยนะถ้ามันอร่อยแต่ว่าให้เลือกมาก็เป็นแบบพวกไอติมแล้วกันนะคะ ก็เอามาเป็นตัวนี้คุนิมารุ rainbow นะคะ เป็นรุ่น limited นะตัวนี้ แกะให้ดูนะคะ กลิ่นหอมสับปะรดมาก slow มากอะ น่ารักด้วย
เราลืมบอกค่ะ ตรงที่ให้เรียงเป็นข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 อ่ะ ที่ให้เป็นสกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัวต่างๆนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเขาให้ใช้สกูชี่ตีหัว 6 ครั้งนะคะ แต่ว่าถ้ามีหมดก็ไม่ต้องตีนะคะ ต่อมานะคะ แท็กที่ 2 รับคำท้ามาจากน้อง อะไรก็ไม่รู้นะคะ ชื่อไลน์เป็น KKMCHH นะคะ ก็รับคำท้าเป็นแท็กที่ชื่อว่า Food and Drink Squishy Tag นะคะ CR My Me K KZX นะคะ นี่นะ ชื่อไลน์แล้วก็ โอ้มองไม่เห็นเลยเว้ย เห็นยังเอ่ย ชื่อไลน์นะคะ แล้วก็ชื่อแท็ก นี่เลย ก็มีคำถามทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูข้อแรกกันเลยค่ะ
ข้อแรกนะคะสกุชี่ที่กินบ่อยหรือชอบกินนะคะ แบบให้เอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ที่กินบ่อยแล้วก็ชอบกินด้วย ก็คือนี่เลยเป็นไอติมนะคะ คือเวลาเราไปซื้อของกับแม่ที่โลตัสอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อไอติมกินทุกรอบเลยนะคะ เป็นไอติมแบบ soft serve Dairy Queen อะไรอย่างเงี้ยนะ slow มาก
ข้อที่2นะคะ เครื่องดื่มที่กินบ่อยแล้วก็ชอบกินด้วยก็คือ นี่เป็นนมนะคะ ก็ชอบกินนมช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ย นมสตรอเบอรี่ก็กินได้ แต่นมจืดไม่ค่อยชอบกินนะ ถ้านมจืดต้องกินกับคอนเฟลกนะคะ slow อีกแล้ว ที่3นะคะ สกูชี่ที่แบบไม่ชอบกินนะคะ เราก็คือ นี่เป็นลูกพีชนะ เคยกินครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยอร่อยนะคะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าลูกพีชที่กินไม่ได้ลูกใหญ่ขนาดนี้นะ <laughs> slow มากนะคะ สกูชี่ที่ไม่เคยกินก็จะเป็นพวกนี่ครีมพัฟ พวกชูครีมอะไรพวกนี้เราไม่เคยกินนะ อยากกินมากแต่ว่ายังไม่เคยกินเลยอะ อันนี้เป็นครีมพัฟคิตตี้นะคะ กลิ่นหอมน่ากินมาก ที่5นะคะ สกูชี่ที่ชอบกินแต่กินไม่บ่อยนะคะ ของเราก็คือบิงซูค่ะ เป็น แบบชอบกินนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้กินนะคะ คาคิโกรินะ slow มาก นี่ แท็กต่อมานะคะ รับคำท้ามาจากน้องพลอยนะคะ ลายชื่อว่าพลอยพีนะคะ ก็มีชื่อแท็กว่า Lovely Girl Squishy Tag นะคะ CR Kawaii AP underscore พลอยนะคะ นี่ชื่อลาย นี่นะ ชื่อลายนะคะ แล้วก็แท็ก เขาส่งรูปมาให้เป็นแบบนี้เลยนะ มีทั้งหมด5ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
ที่หนึ่งนะคะสกูชี่ที่น่ารักที่สุดนะคะ ของเราได้เลือกมาเป็น ชินามอนโร่เลยน่ารักมาก เป็นตัวแบบโอ้ยน่ารักอะ่ะนี่มันเป็นแท็กอย่างนี้ด้วยนะ นิ่ม slow ด้วย น่ารักมาก นะคะสกูชี่ที่เป็นผลไม้ที่หอมแล้วก็ที่น่ารักด้วยนะคะ นี่คือน่ารักมากคือลายมันสวยมากเลยนะ เป็น rainbow super jumbo strawberry นะคะ นี่ เป็นผลไม้ที่มีสีสันได้สดสวยมาก กลิ่นสับปะรดหอมมากๆเลยนะ slow มาก กลิ่นหอมมากเลยอะชอบมาก แต่มันใกล้จางแล้วนะ เพราะว่าแพ็กเกจมันไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจนะคะ
ที่3 นะคะ สกูชี่ที่มีลายสวยเราก็ได้เลือกมาเป็น นี่เลย จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอันนี้นะคะ เพราะว่าลายมันสวยจริงๆ คือแบบคนอื่นมาดูก็แบบสวยอะ นิ่มสโลว์ด้วยนะตัวนี้ น่ารักมาก นี่เป็นแท็กนะคะ
นะคะสกูชี่ที่ชอบที่สุดแล้วน่ารักนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ คือเราไม่ได้ชอบตัวนี้ที่สุดนะ แต่ว่าเพื่อให้มันตรงกับที่ชอบที่สุดแล้วน่ารักนะคะ ก็คือเราก็ชอบตัวนี้นะ เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่นะคะ แล้วน่ารักมากด้วย เป็นไดโนเสาร์ นี่คือเราอยากให้เพื่อนๆดูว่ามันน่ารักยังไง อย่างนี้อาจจะไม่ค่อยน่ารักแต่ลองดู ใครเคยทำบ้างคือมันน่ารักมากดูดิแบบมันอ้วนตุ้ยมากอะแบบนี้เห็นป่ะมันจะยังไม่ค่อยน่ารักแต่ถ้าเขาเอาลงมาอย่างเงี้ยเฮ้ยโคตรน่ารักเลยอะคือมันน่ารักมากคือแบบตัวมันอ้วนอ้ายข้างตรงนี้แบบหัวมันโลนด้วย <laughs> น่ารัก น่ารักมากชอบแบบนี้มากๆ ท้ายข้อ 5 นะคะ ถูกใจโจทย์มากคือสกุชี่ที่ผู้หญิงน่ารักควรจะมีนะคะ ก็คือนี่ควรจะมีเป็นเพนกวินเลยนะคะ เพราะว่าสกุชี่น่ารักน่ารักก็ต้องคู่กับ ผู้หญิงน่ารักน่ารักมันน่ามากก็ไม่ เป็นเพนกวินนะคะอันนี้เป็นของ iBloom นะน่ารักมากเป็นสีชมพูนะ slow มากๆเลย
โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนชอบนะคะ ก็เราขอท้าต่อทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย